เด็กชายคนนี้ไม่สามารถมองสบตาใครได้ เพราะใครก็ตามที่มองเข้าไปในดวงตาของเขา จะถูกเปลี่ยนเป็นรูปปั้นหินทันที เพื่อปกป้องพวกเขา เขาจึงย้ายผู้คนที่กลายเป็นหินไปไว้ในห้องเรียนและล็อกประตู จากนั้นเขารีบไปซ่อนตัวในโรงยิม เพื่อไม่ให้ใครต้องตกเป็นเหยื่อของพลังของเขาอีก ต่อมาเขาขอยืมแว่นตาจากเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างนอก แล้วใช้พลังของเขาสลับแว่นตาคู่นี้กับแว่นพิเศษอีกอันหนึ่งทันทีทำให้เขาไม่ต้องกังวลว่าจะทำให้ใครกลายเป็นหินโดยไม่ตั้งใจอีก ระหว่างเดินอยู่ เขาเห็นการแสดงมายากลในโรงเรียน และรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆกำลังจะเกิดขึ้น เขาคิดว่านักมายากลอาจจะไม่สามารถหนีออกจากกล่องมายากลได้ ดังนั้นเขาจึงใช้พลังของเขาเข้าไปในกล่องเพื่อช่วยนักมายากล แต่เขาคิดผิด เพราะนักมายากลออกมาข้างนอกแล้ว ผู้ช่วยเริ่มแทงดาบเข้าไปทีละเล่ม เขาใช้พลังของเขาหลบดาบเหล่านั้น จากนั้นผู้ช่วยก็สั่งให้ยกกล่องขึ้น แต่จู่ๆตะขอก็หลุด และกล่องตกลงมาอย่างรวดเร็ว โชคดีที่เขามีพลังวิเศษ เมื่อผู้ช่วยกำลังจะจุดไฟเผากล่อง ผู้ชมต่างก็ลุ้นระทึก แต่เขาได้แช่แข็งมันจากข้างในไว้แล้ว ในตอนท้ายของการแสดง ผู้ช่วยได้นำรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่มา แต่เขาได้แอบออกจากกล่อง และกลับไปซ่อนตัวในฝูงชนเรียบร้อยแล้ว